ที่วันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับ ผมขออนุญาตต่อไปหาทางท่านสมพงษ์อุมวันนะครับ วันนี้จะมีรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดร่มเปิดเรียนอะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวท่านสมพงษ์อุมวันรอสักครู่นะครับ เพราะว่าวงการครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้จะเปิดเทอมใหม่แล้วนะปิดยาวหรือเปล่านะครับ รัฐบาลก็ไม่กล้าเปิดโรงเรียนอะไรประมาณนี้ครับสวัสดีครับผมครับ สวัสดี
ครับผมสวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
เช้าวันพุธที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ห้านาทีสำหรับเพื่อนครูก็ติดตามข่าวในเรื่องของการที่จะเปิดภาคเรียนได้หรือไม่อย่างไรต่อเนื่องจากท่านดรเจริญพรคำจารย์ที่นำรายงานแล้วนะเมื่อวานนี้นะครับก็ชัดเจนแล้วนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการก็คาดว่าจะมีการฉีดวัคซีนให้กับลูกหลาน เยาวชนนะครับอายุ สิบสอง ปีถึง สิบเจ็ด ปีนะครับซึ่งคาดว่า <coughs> วันที่ สี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับก็จะเริ่มดีเดย์ในการที่จะฉีดเข็มแรกให้กับนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะเตรียมการในครั้งนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนอยู่ในจังหวัดพื้นที่สีเขียวสีเหลืองสีส้มนะครับก็จะต้องรับฟังคำชี้แจงแนวทางการปฏิบัตินะครับโดยวันนี้นะครับ สิบห้า กันยายนนะครับทางนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็จะมีการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศเพื่อชี้แจงขั้นตอนการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนอายุ สิบสอง ปีถึง สิบเจ็ด ปีนะครับโดยต้องสร้างความเข้าใจกับเด็กและก็ผู้ปกครองและก็ผู้ปกครองจะต้องยินยอมให้ฉีดวัคซีนนะครับโดยเป็นความสมัครใจไม่ใช่บังคับนะครับหากเป็นไปตามเป้าหมายก็จะสามารถฉีดให้นักเรียนได้ในวันที่ สี่ ตุลาคมก็คือวันจันทร์นะต้นเดือนตุลาคมนะครับก็เป็นข่าวที่ต้องติดตามนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับทางท่าน วีระทัพบุญนะครับผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการของสพมยี่สิบของสพมนครพนมนะก็ได้แจ้งข่าวมาบอกว่าทางท่านศักดาชัยภัยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนมนะครับก็ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับซึ่งจะมีการทอดผ้าป่าในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งผ้าป่านี้ก็เรียกว่าผ้าป่าโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อจัดหาพลังงานทดแทนนะครับสำหรับในการที่จะลดภาวะโลกร้อนนะครับก็ขอเชิญร่วมทำบุญได้ด้วยกันและกันนะครับข่าวที่ฮอตฮิตออกมาเมื่อวานนี้ล่าสุดนะครับก็ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับก็ทราบข่าวว่าทางท่านประเสริฐบุญเรืองนะครับรองเลขาธิการสกสคก็ได้ยื่นหนังสือลาออกจำจากตำแหน่งรองเลขาธิการสกสคนะครับโดยท่านประเสริฐก็บอกว่าตนได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งรองเลขาธิการสกสคจริงและก็อยู่ระหว่างการเก็บของที่ห้องทำงานนะครับสาเหตุที่ต้องยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งก็คือมีปัญหาด้านสุขภาพนะครับโดยเฉพาะเรื่องการปวดตามข้อและล่าสุดนะครับก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไตนะครับก็จำเป็นต้องยื่นหนังสือลาออกเพื่อพักผ่อนตามที่นายแพทย์แนะนำนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการลาออกนะครับทางท่านเอกลักษณ์บุญเท้ารองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะครับได้ลงนามในประกาศของสพมนครพนมนะครับเรื่องประกาศผลการประกวดหน่วยลูกลูกเสือต้านภัยยาเสพติดดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมในระดับเขตพื้นที่นะครับเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเหรียญทองชนะเลิศก็คือโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์นะครับ เหรียญทองชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับคือโรงเรียนนครพนมวิทยาคมและก็เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสองก็คือโรงเรียนบ้านคลังพิทยาคมนะครับส่วนรางวัลชมเชยก็ประกอบไปด้วยโรงเรียนนาว่าพิทยาคมโรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูลโรงเรียนรามราชพิทยาคมโรงเรียนธาตุพนมและก็โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคมอ่าอันนี้ก็คือโรงเรียนที่เป็นหน่วยจัดลูกเสือต้านภัยยาเสพติดดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของอ่าสพมนครพนมนะครับท่านผอ.จีรนันท์เมืองจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมส่งข่าวมาเกี่ยวกับเรื่องการประเมินนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานนะครับกำหนดการออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสถานศึกษาที่จะรับการประเมินนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับประเมินที่โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์อำเภอศรีสงครามเป็นขนาดใหญ่นะครับนักเรียน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ คนของท่านผู้อำนวยการสนั่นเมตุลานะครับวันที่ สามสิบ กันยายนประเมินที่โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับนักเรียนห้าร้อยคนของท่านผู้อำนวยการวีระดีแนบเนียนนะครับส่วนนักเรียนรางวัลพระราชทานนะครับก็จะประเมินช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนและวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเดี๋ยวรายละเอียดจะนำมาเล่าสู่ฟังนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับในวันพรุ่งนี้ทางท่านพัชริวรรณพรหมคุณผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมนะครับก็จะจัดพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มนะครับในวันพรุ่งนี้ สิบหก กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมครับท่านวันนี้หมดเวลาครับท่านสวัสดีครับ
ครับ
ครับต้องขอบคุณท่านสมพงษ์อุมวันนะครับทีมงานห้านาทีรายงานเช้าวันพุธ นะครับเช้าวันพุธที่สิบห้ากันยายน นะครับช่วงนี้ก็เป็นการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูผู้บริหารนะครับ เห็นทาง เฟซบุ๊ก นะครับทางท่าอุเทนใช่ไหมท่านดอกเตอร์เปียก นะครับก็มีการประเมินรายงานผลการปฏิบัติงานทางนาทมท่านผอ.ชัดชัย เอาเอาเอาเท่าไหร่ปีนี้เดี๋ยวจะให้เลยนี่ เอาสี่เนาะ สี่จุดห้า บ่ <laughs> ท่านผอ.ชัดชัยท่านผอ.สมยศอภัยโส เข้ามาศรีสงครามอย่าลืมนะที่มอบหมาย นะครับเกษตรกรตัวจริง นะครับเกษียณอายุราชการแล้วนี่สงสัยไม่ได้เจอกันแน่ สงสัยอยู่ทุ่งนาพุ่นละ <laughs> ใช่ไหมบิ๊กบอส อ่าพอบุญธรรมนี่นอนนาบ่ทุกวันนี้นี่โห นอนเฝ้าอะไร เฝ้าของบ่ <laughs> เฝ้าบังหุ่ง เออนะครับอ้าวนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะเดินทางสู่เส้นทางสายที่หกสิบเอ็ดนะครับเขตพื้นที่จัดให้วันวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบ นะครับยี่สิบ กันยายนนะครับส่วนท่านผอ.สมยศศรีจานทางอำเภอศรีสงครามว่าไงท่านนายกอัมพันธ์ นะครับท่านผอ.สมยศบอกว่าไม่สะดวกนะครับยัง แผลยังไม่หายดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเลื่อนไปก่อน <coughs> อาจจะเป็นต้นตุลา นะครับต้นตุลาผมก็กระเซาเยาแย่ท่านนายกอยู่นะครับว่าเอาไว้ปีหน้าเป็นไงน้อ ท่าน <laughs> นายก <laughs> สามคนใช่ไหมท่านพอประหยัดตีเฟื่อยด้วยเจริญพรคำจารย์ด้วย อ่ายังไงก็เลื่อนไปนะครับไม่เป็นไร แล้วก็ในส่วนใกล้เคียงนะครับที่ทราบนะครับท่านพอฤทธิไกรมั่นทงจากนาโพนะก็จะจัดวันที่ยี่สิบสี่วันศุกร์นะครับกับข้าราชการ สามท่าน บ้านเชียงเซาท่านผอ.ขวัญใจนะครับก็จะจัดเหมือนกันท่านอาจารย์ฉัตรมงคลเนาะ ท่านอาจารย์บรรจงวันทาจากดอนสมอนี่ก็จัดนะครับเห็นทาง เฟซบุ๊ก นะครับอ้าวก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความ ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับงานไหนไม่ได้ไปก็ไม่ว่ากันเด้อ นะครับเพราะว่าหลายงานเนาะ นะครับแล้วก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ใจถึงใจก็แล้วกันพบหน้าค่อยว่ากันเนาะ นะครับ อ้าวมาที่ บ้านดอนดูบ้างบ้านดอนดูท่านคุณครูบัวสอนว่ายังไงเนี่ย เชิญผู้มีจิตศรัทธาสร้างมหากุศลทานยิ่งใหญ่นะครับร่วมสร้างอุโบสถใหม่หลังแรกนะครับวัดพระธาตุวัดธาตุวังจานบ้านดอนดู ตำบลกุตะไก้ อำเภอปราปากนครพนมนะครับกองบุญบุญละ กองละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหรือตามกำลังทรัพย์และศรัทธานะครับดูทางแผนผังส่งมาโอ้ นะฮะสวยงามเลยเนี่ย นะครับเป็นโบสถ์สวยงามเลย ใครที่จะโอนเข้าบัญชี นะครับก็โอนเข้าบัญชีธนาคารออมสินชื่อ ชื่อบัญชีว่าวัดธาตุบางจานสาขาปลาปาก นะครับเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ นะครับหรือจะสอบถามรายละเอียดที่ ศูนย์ แปด หก สาม หก หนึ่ง แล้วก็ เก้า สี่ ตัว นะครับท่านพระเลขาท่านจะคอยอำนวยความสะดวกนะครับเดี๋ยวนี้ทางวัดไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับผ่านทาง เฟซบุ๊กนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับวัดธาตุวังจานนี่ก็มีความเคลื่อนไหวทางสื่อออนไลน์ตลอดนะครับโดยเฉพาะทาง เฟซบุ๊ก นะครับมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ นะครับถือว่าเป็น พระรุ่นใหม่นะครับเป็นพระรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์งาน นะครับอาเจริญพรคำจารย์บ้านเกิดก็โอนไปแล้วท่านพระอาจารย์ทำบุญไปแล้วนะครับ ห้าร้อยบาทสาธุนะครับสาธุในบุญได้กุศลนำกัน มาแล้วนะครับชัดเจนแล้วนะครับท่านดรวีรพลสารบันนะครับผู้อำนวยการสปปนครพนมเขตสองนะครับ แจ้ง การจัดการเรียนการสอนออนไซต์ในสถานศึกษานะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดลงเมื่อวานนี้นะครับสิบสี่กันยายนก็เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับยังไม่ส่างซาเดิมก็ทางเขตพื้นที่ให้เปิดถึงวันที่สิบห้านะฮะก็คือวันนี้แหละ นะครับแต่ว่าสถานการณ์ การแพร่ระบาดเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับยังไม่น่าไว้วางใจทางเขตพื้นที่นะครับก็แจ้งให้ทุกโรงเรียนในเขตพื้นที่นครพนมเขตสองนะครับงดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ นะครับก็คือ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ วันศุกร์หน้านะครับ จะเดินพอคำจารย์เดาแล้วนะครับคาดว่าน่าจะหมดละ <laughs> ภาคเรียนนี้ แต่การเรียนการสอนการสอบนะก็ต้องมีนะครับเมื่อวานนี้ไป ร่วมงานการปลูกมะพร้าวแกงหรือว่ามะพร้าวกะทิที่ชุมชนองค์กรดีนะท่านผอ.ท็อป นะครับผู้บริหารก็คุยกันอยู่ว่าการประเมินผลนั้นนะครับต้องมีการประเมินนะครับต้องมีการให้คะแนน นะครับก็จะนัดหมายลูกๆนักเรียนมาเป็นวันนะฮะเป็นวัน จะไม่ซ้ำกันไม่ให้คนมาเยอะนะฮะวันนี้อาจจะเอาปหนึ่งนะครับ นะคงจะเป็นต้นเดือนตุลานะวิชาการนาอินของเราเตรียมความพร้อมครูบาอาจารย์รับทราบ นะที่จะดำเนินการนะ นะครับในเรื่องนี้นะครับไปถึงยี่สิบสี่นะครับก็คิดว่าทุกเขตนั่นแหละฮะ แต่ว่าก็มีหลายหลายพื้นที่นะเปิดแล้วนี่อย่างที่ทราบทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์นี่ นะครับทางมุกดาหารนะครับเห็นเพื่อน ลงไลน์มานะครับบอกว่าเปิดแล้วนะครับเปิดได้ สองสาม อาทิตย์แล้ว นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้แถลงแล้วนะครับว่า ขึ้นอยู่กับความพร้อมของโรงเรียนนะครับที่สำคัญก็จะต้องผ่าน มติประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา นะครับศูนย์สบค อำเภอ สาธารณสุขประมาณนี้แหละนะครับ ว่าจะอนุญาตให้เปิดหรือไม่ นะครับ เพราะก็ยังมีอยู่นะถึงแม้ว่ากราฟนะกราฟการลดลงนี่ก็จะมี นะครับที่เราดูในข้อมูลก็ลดลงทุกวันทุกวันอยู่นะ แต่ก็ไม่น่าไว้วางใจ นะครับ นะครับงานนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านเอาจริงนะวันนี้นี่พุธเช้าข่าวสบทนะครับก็จะมีการแถลงข่าวของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกครั้งหนึ่ง นะครับตามมาด้วยท่านเลขา ที่จริงก็เผยแพร่ไปทางสื่อมวลชนเยอะแหละนะครับทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งออนไลน์ด้วยนะครับเผยแพร่ไปแล้วล่ะ นะครับในเรื่องของไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่นักเรียนกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการได้ทำอินโฟกราฟิกออกมาสวยงาม นะครับเดือนกันยายนประมาณวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด กันยายน นะครับโรงเรียนสถานศึกษาจัดเตรียมรายชื่อและจำนวนนักเรียน นะครับกระทรวงศึกษาธิการจัดประชุมกับศึกษาธิการจังหวัดสพปอกอสจ ผู้บริหารโรงเรียนสถานศึกษา ซักซ้อมความเข้าใจ ในการฉีดวัคซีนและการทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนโรงเรียนสถานศึกษาจัดประชุม ทำความเข้าใจให้ข้อมูลกับผู้ปกครอง ในการฉีดวัคซีนเด็ก สิบสองถึงสิบแปด ปี นะครับ มันก็จะมีปฏิทินทารามานะครับ วันที่หนึ่งตุลาคมโรงเรียนสถานศึกษารับทราบกำหนดการฉีดวัคซีน และก็จัดเตรียมสถานที่เห็นไหมครับวันที่สี่ตุลาคมเริ่มการฉีดวัคซีนแก่นักเรียนนะเห็นไหมปฏิทินไทม์ไลน์ นะครับเพราะฉะนั้นก็สทนะก็คงจะออกมาเป็นระยะระยะระยะนะครับวันที่สี่ตุลานะถ้าเป็นไปตามกำหนดนี่สี่ตุลาเริ่มฉีดนะครับที่สำคัญนะครับผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองต้อง อนุญาตนะต้องมีใบอนุญาตนะครับทางโรงเรียนก็คงจะออกแบบใบอนุญาต นะครับให้ฉีดนะครับถึงจะฉีดวัคซีนได้นะครับเอายังไงก็ นะครับลูกหลานท่านผู้ปกครองนะครับ ฉีดนะฉีดดีที่สุด <laughs> ฉีดดีที่สุด นะครับ เอาละครับมาที่ข้อมูลข่าวสารเห็นทาง Facebook นะยินดีกับ ท่านดอกเตอร์อมรรัตน์ แก่นสารนะครับเมื่อวานนี้มีการประเมินใช่ไหมมีการประเมินผู้อำนวยการป้ายแดงใช่ไหมครั้งแรกครั้งที่หนึ่ง นะครับเห็นภาพทาง Facebook แล้วโอ้ยนะครับคงจะผ่านนะท่าน ดอกเตอร์ อมรรัตน์ นะครับน้องนะฮะ ทีมงานด็อกเตอร์ด้วยกันนะครับเป็นผู้อำนวยการป้ายแดงที่โรงเรียนบ้านดอนแดงน้องดินแดงนะครับใกล้ๆโดนดูพุละเนาะ ก็คงจะผ่านฉลุยนะเพราะว่าเห็นทีมงานที่ไปประเมินก็คนรู้จักมักคุ้นเท่านั้นเลยนะฮะส่วนมากก็ ไม่มีอะไรหรอกนะ ทีนี้มาดูจากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ส่งมาทาง ไลน์นะครับทาง ไลน์ โอ้ต้องฟุตบอลต้องฟุตบอล <laughs> เพราะเมื่อคืนนี้นะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับแม่เมื่อคืนนี้ก็ลุ้น <laughs> ลุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตะครั้งแรกกับยังบอยทีมยังบอยโอ้ปรากฏว่า นะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย โดนไล่ออกนะก็เลยเหลือสิบคน นะครับแม้ว่าโรนัลโดจะยิงประตูแรกนะครับแต่ว่าด้วยผู้คนที่ มากกว่านะครับมีการแก้เกมนะครับท้ายสุดนะครับทางทีมยังบอยนะก็ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะ นะครับเดี๋ยวนี้สื่อเยอะนะครับสบายนะครับเราจะดูทางไหนก็ได้ดูทาง Facebook ดูทาง Google นะครับดูทาง YouTube นะครับผลการแข่งขันเขาแจ้งมาเลยนะนี่ บาร์เซโลนาแพ้บาเยิร์นมิวนิก ศูนย์สาม ดินาโมเคียฟเสมอเบนฟิก้า ศูนย์ศูนย์ ยังบอย ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง บี ไอ เรอัน นะครับเสมอ อาดาลันตา สองสอง เซบีย่าเสมอซันบวก หนึ่งหนึ่ง ลีด เสมอ เวิร์บบวก ศูนย์ศูนย์ เชลซีนี่โตเก่งเหมือนกันนะเชลซีนะครับชนะเซบิก หนึ่งศูนย์ แล้วก็มันโมนะครับแพ้ยูเวนตุส ศูนย์สาม นี่นะฮะนี่เป็นกีฬากีฬา คอกีฬาไม่น่าพลาดใช่ไหมท่าน ทีมงานทางนาทมนะสุรชัยวงศานี่ส่งข้อมูลมาให้อาจารย์ตลอด <laughs> เอฟ ซี ด้วยกันใช่ไหม สุริยเอ่อสุรชัย นะครับดูบอลด้วยกันนะเป็นเรื่องของกีฬากีฬา มาที่ข้อมูลข่าวสารนะครับในเรื่องสรุปข่าวรอบโลกนะครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้จาก Post Today สรุปข่าวรอบโลก สิบสี่ กันยายนเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธใหม่ นิวซีแลนด์ขยายล็อกดาวน์เพิ่ม ฝรั่งเศสรายงานการติดเชื้อหลังฉีดวัคซีนจอห์นสัน ปูติน ก็คือประธานาธิบดีรัสเซียนะครับอาจต้องกักตัวเร็วๆนี้อ้าวไปติดโควิดหรือบ่ เหมือนกับรัฐบาลนะเมื่อวานเนี่ยบอกว่าผู้สื่อข่าวสายทำเนียบรัฐบาลเนี่ยติดโควิดเนี่ยโอ้ยนะครับผู้คน <laughs> แตกตื่นกันเลยละเมื่อวานนี้เนาะ อ่าแตกตื่นกันเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องระมัดระวัง นักวิทย์เตือนอย่าเร่งฉีดวัคซีนเข็มสามนั้นนะครับหลายคนก็บอกฉีดวัคซีนเข็มสามเลยว่างั้นนะครับเพราะนั้นก็ อย่าไปอันนั้นมากมายนักใช่ไหมอย่าไป ฉีดนะครับก็ดูตามแพทย์ตามหมอเขาบอกมานะบอกมา มาที่ตัวนี้อะไรนี่ ไฟเซอร์ ไฟเซอร์สองล้านโดสนะครับถึงไทยยี่สิบเก้ากันยายนนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าฉีดนักเรียน พื้นที่สีแดงเข้มนะครับเดือนตุลาคมนี้ให้ได้ต่ำกว่า สี่จุดห้า ล้านคน นะเอานักเรียนเตรียมความพร้อมไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะครับนักเรียนของเรา มาที่ตัวนี้เป็นอินโฟกราฟิกจากข่าว เขาเรียกว่าเหยียดนะจาก ที เอ็น ที เอ็น เอ็น World นะครับเหยียดเอเชียระบาดทั่วโลก ในวันที่ไม่มีสถานที่ปลอดภัยจากกระแสเหยียด อ้าวก็เหยียดกันทำไมเนาะ เขาพูดว่า โรคระบาดมาแล้ว ฉันไม่อยากให้คุณแต่งหน้าให้ อันนี้เอียนหว่องเป็นช่างแต่งหน้า ลอนดอนกรุงอังกฤษ โมนิก้าเป็นอาจารย์ที่คูเวตนะครับบอกว่า เขาบอกว่าคนจีนทุกคนมีโคโรนาไวรัส โจชัวคริสนะครับพนักงานต้อนรับลูกค้าลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา บอกว่าการรับมือการแบ่งแยก และการกีดกันทางเชื้อชาตินะครับไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนั่น ซินซี่เบียงกาโออิชิเดลินาครูฝึกฟิตเนสเซาเปาโลประเทศบราซิล เขามองหน้าฉันเหมือนฉันเป็นไวรัส อันนี้เป็นคำบอกเล่าของคนเชื้อสายเอเชียทั่วโลกนะครับที่ถูกกีดกันและแบ่งแยกในที่ทำงานนะ ยุนฮันชางนะครับเจ้าของร้านน้ำชาที่กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา มันเหมือนเราเป็นธุรกิจเดียวที่ถูกคุกคามและโจมตี เจอเจนเป่งเจ้าของร้านเครื่องเขียน เซเลโนอิตาลี คนจะไม่เข้าคนจะไม่เข้ามาในร้านถ้าเห็นผม ซูมี่พนักงานร้านในเดนเวอร์สหรัฐอเมริกาผู้จัดการของฉันไม่ยอมคุยกับฉันเลย ออมุสชูออมุสชูนักวิจัยระดับสมองซิดนีย์ออสเตรเลีย จู่ๆเขาก็ถามว่าเราจะประณามพรรคคอมมิวนิสต์จีนไหม เออนี่ก็เป็นกระแสทั่วโลกนะครับเป็นเขาเรียกว่าปีปีปีสองพันยี่สิบนะครับมีการแจ้งกรณีคุกคาม และทำร้ายคนเอเชียในสหรัฐอเมริกาสี่ พันห้าร้อยสี่สิบแปด ครั้ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้แหละ เดือนมกราคมถึงสิงหาคม มีการแจ้งกรณีคุกคามและทำร้ายคนเอเชียในสหรัฐ สี่พันห้าร้อยสามสิบสาม ครั้ง Stop เอ เอ พี ไอ Hate นะครับ องค์กรต่อต้านการเหยียดคนเอเชียรายงานว่าอัตราการเกิดอาชญากรรม จากความเกลียดชังนะครับ พุ่งเป้าไปที่คนเชื้อชาเชื้อสายเอเชีย พุ่งสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับแต่เกิดโควิด สิบเก้า ระบาด โอ้ยนี่เขาก็รวบรวมมานะครับ เป็นกระแส เพราะฉะนั้นที่เราเคยเห็นในข่าวนะครับ จะเห็นว่าโอ้มีการทำร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเฒ่าคนหนุ่มคนสาวในคนที่เกิดในเอเชียเนี่ยครับ อย่างเขาเรียกว่าไม่สนใจนะฮะข้อมูลกฎหมายนี่นะฮะนี่คือสถานการณ์โลกในปัจจุบัน สถานการณ์ในเรื่องของสหกรณ์ทรัพย์ครูเป็นยังไงท่านผอ.ชูชาตินะครับ ส่งข้อมูลมาให้แล้วนะครับ เล่มใหม่นะ เล่มใหม่ วันสตรีไทยข่าวสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเล่มใหม่มีอะไรดีๆท่านประธานภูวินในเนื้อหาก็มีการให้สมัครเป็นสมาคมชาปกิจสงเคราะห์ สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ทรัพย์ครูไทยสสอคใช่ไหมนะครับ ก็สมัครได้ถึงสิ้นปีคุณนะครับ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ผู้สมัครก็จะต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วก็สมาชิกสมทบ คู่สมรสบิดามารดาบุตรนะครับ สมาชิกอายุไม่เกิน ห้าสิบ ปี ค่าสมัคร สี่สิบ บาท ค่าบำรุง สี่สิบ บาท เงินสงเคราะห์ล่วงหน้า สี่พันแปดร้อย บาท รวมแล้ว สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เอาเอาเอารายละเอียดต่างๆ ถ้าใครอยากจะสมัครนะครับ ก็ไปสมัครได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับ ในยุคที่มีประธานนะครับ ชื่อว่าท่านภูวินโพธิสาขานะครับ ท่านยังเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทีมงานด้วยใช่ไหมท่านผอ.ชูชาตินะครับ อ้าวนี่ก็บอกข่าวเล่ากันนะครับสำหรับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ ทางท่านผอ.พานุมาตรกิตติศรีวรพันธ์นะครับ ประกาศตัวชัดเจนแล้วนะท่านเนาะลงแน่นอนลงแน่นอนนะครับ เป็นคณะกรรมการกลางนะครับอ้าวฝากด้วยได้เบอร์หนึ่งท่านบอกว่างั้นนะครับ ท่านที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ทรัพย์ครูมัธยมนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับโน่นยังไกลอยู่ตุลานะครับ เดือนตุลาคมถึงมีการเลือกตั้งนะครับ ฝากเบอร์หนึ่งเด้อพลวาเจริญพรนะครับประสบการณ์ไม่ต้องห่วงใช่ไหมท่านผอ.พานุมาตรนะครับเอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับ มีข่าวสารเติมเต็มวันนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะ เห็นคำสั่งเมื่อวานนี้เห็นคำสั่งมีผู้ว่านะครับจะเริ่มมีผลแต่งตั้งตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับอีกอีกไม่กี่วันนะครับอีกสิบวัน นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมคนใหม่นะครับก็คือนายชาทิพย์รุจนะเสรี นะครับจะมาเป็นผู้ว่านครพนมคนใหม่วันที่หนึ่งตุลาคมคนส่วนคนเก่านะครับไกรสอนกองฉลากนะครับก็จะไปที่ จังหวัดชัยภูมินะครับยินดีด้วยนะครับข้าราชการก็ มีโอนมีย้ายเป็นเรื่องปกติธรรมดา ปิดท้ายวันนี้ท่าน พุทธทาสภิกขุนะครับได้ให้โอวาทธรรมบอกว่า อยู่โดยที่เราไม่ต้องมีความรู้สึกว่า เราดีเด่นดังอะไร เพียงแต่รู้สึกว่าเราเป็นผู้มีประโยชน์สูงสุดคนหนึ่งนั่นถูกต้อง และเป็นสุขแท้นะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับ สมพงษ์อุมวันพร้อมพันกุลภานะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ